สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาตอบข้อสงสัยนะคะ หลายๆคนถามเข้ามาว่า วิตามินซีกับโสมต่างกันยังไงเนาะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าตัวนี้นะคะจะเป็นวิตามินซี booster serum นะ นี่ค่ะ เนื้อน้องก็จะเป็นเนื้อแบบเนี้ย เนื้อเจลอะทุกคนนี่เนื้อเซรั่มนะคะ คือเขาอะช่วย boost ผิว ในเนี้ยจะอัดวิตามินเข้าไปก็คือวิตามินซีกับวิตามินอีห้าเท่า มีวิตามิน บี สาม นะคะ มีกลูตาไทโอน แล้วก็มีอัลฟาบูตินนะ แล้วก็ยังแถมไฮยาลูรอนเข้าไปให้ด้วย เพราะว่าเรื่องความชุ่มชื่นของผิวสำคัญมาก มันจะทำให้ผิวไม่แก่นะคะ ในเนี้ยก็คืออัดวิตามินทุกอย่างที่ทุกคนอะชอบกิน ที่คนส่วนใหญ่อะชอบกินนะคะ ก็คือมาจัดเต็มเป็นวิตามินเข้มข้นสำหรับทาผิวนะ คือแบบทุกตัววิตามินซี วิตามิน อี วิตามิน บี สาม อะไรอย่างเงี้ย กลูตาไทโอน อะไร อัลฟาบูติน คือเขาช่วยในเรื่องของผิวโดยตรงอยู่แล้ว ทุกคนจะรู้แล้วก็เห็นผลเร็วมากนะคะ แต่ว่าในเนี้ยไม่มีกันแดดเนาะ ส่วนใครที่จะใช้เป็นโลชั่นหลักนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ น้องก็จะมาในรูปแบบของครีมโลชั่นบำรุงผิว เนื้อก็จะประมาณนี้เลยนี่ค่ะ ในเนี้ยก็จะมีขมิ้นธนาคาโสมนะคะ เปลือกสนคือสมุนไพรหลักๆที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเออขาวเราจัดมาในหลอดนี้เลย และเขายังมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก คือเราใส่สารกันแดดลงไปด้วย ทุกคนไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยเราบำรุงให้ขาวแล้วเราจะไปตากแดดแล้วดำเหมือนเดิมไหม ตัวเนี้ยป้องกันแดดเพราะมีสารกันแดดด้วยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เลย สามารถใช้คู่กันได้ก็คือเราขายนะคะ สองหลอดในราคา ห้าร้อยแปดสิบ ส่งฟรีนะ สามารถอุดหนุนกันได้ ไม่ว่าจะชอบเป็นบูทผิว ไม่ว่าจะชอบเป็นโลชั่น หรือว่าแนะนำเลยก็คือให้ใช้คู่กันจะเห็นผลภายใน เจ็ด วันเลย
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up in